ตายแล้ว
Wieder ganz.
มาละ
อยู่ในควันไม่รู้อะไรกลมๆไม่รู้ใช้ เหี้ยแม่ง
กลมๆแม่งคือ
เหี้ยน้อยหนา
ตายด้วยแฟรงค์แกเนตว่ะ กูสู้ได้หมดแหละแบงค์อ๋อกูอยู่หลังแบงค์กูอยู่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
หายละ
อู้เรียบร้อย
อุ้ย
โดนเปิดฝาเลยกู
เรียบร้อย
ฟูลี่ไปไรเหี้ย หมอมาชุบอยู่ด้วย
ข้างหน้าใช้ ยิงมัน
เดี๋ยวรถมันล่วงไปแล้วว่ะ
โดนยิงไป เปิดฝา
โดนแง้ม ไอ้สัตว์ มันไม่ตายว่ะ
มาแล้วกูมาแล้ว
เฮ้ยช่วยด้วยเว้ย
มาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว อุ้ย
มาแล้วมาช่วยแล้ว ไม่มีใครใช่ไหมแถวนี้โล่งเลยเดี๋ยวพี่คุมกันให้
ได้แล้วครับ
เจอแล้วเจอแล้วตรงนี้ตรงนี้อ้าเหี้ยรถถังโอ้โห
เพื่อนเรา
แม่ง
มีคนมาแย่งผลงานผม
รถถังอยู่ไหนวะ
รถถังรถถังเดี๋ยวชี้ให้ก่อน
ไปเห็นรถ เจอแล้ว
ยิงมัน
เกมนี้แม่งไอ้เหี้ยวิ่งหารถถังเนี่ยเป็นอะไรที่แม่งโคตรเหี้ยเลย
เหี้ยมึงไม่ยิงคนแน่ว่าไปยิงคนหลังกูเฉยเนี่ย เฮ้ยเห็นอยู่เมื่อกี้ใครเนี่ยโอ้ย
อุ้ย ตายอย่างนั้นน่ะ
ตายแล้วตายแล้วเดี๋ยวไปช่วยแช็คก่อน
อ้อ
อีกแล้วอู
ก็ตาย้มันเอาระเบิดลง
หนาวมาก
ต่อเลย ลุยต่อ
จุดสิ100 เมตร ใช่ไหมสภาพอากาศอย่างนี้เครื่องบินมันทิ้งระเบิดเราไม่ได้ตลอดหรอก
กูเห็นสัญลักษณ์เครื่องบินบินอยู่ข้างบนอ่ะ
<laughs> มึงจะทำอะไรกับมันได้ล่ะเพื่อนไม่มีปืนเลยว่ะ
เดี๋ยวกูยิงเองเหอะ อ้าวโดนฉายโดน50ก่อน
เคโดนด้วยเหรอวะ
คะแนนขึ้นไหมเห็นไหมเนี่ยคะแนนเอาไว้มัน
อืม
รวมกับที่ยึดว่ะ
ช่วยซีหน่อยดิ
เฮ้ย
เครื่องบิน
Building เอ้ยอุ้ยโอ้โห
อุ้ยอุ้ย
มัวแต่สร้างอยู่บนหลังคา
มันหลบอยู่ข้างบน
กำลัง building เลย มาละแจ็คเดี๋ยวพี่ บิว
โอ้
โอ้ยไม่น่าเลยไม่น่ามาเลย แอบอยู่ดีๆแล้วแหละ
ร้อย
เช็คไม่น่าล่วงเลย
เรียบ ตอนแรกมันก็ไม่เห็นพี่หรอก
ตอนแรกไม่เห็นหรอกนึกว่าปลอดภัยแล้วเอาไอ้เหี้ยนั้นล่วงอีกแล้ว
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยแม่งมันดักรอเลยนะเว้ย
เฮ้ย
อุ้ยโอ้โหเฮียแม่งกูจะเอามึงให้ได้เลยแม่งทำกูเดี๋ยวก่อน
แม่ง
เออ
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้า
ตายลักษณะนั้นกูก็ช่วยมึงไม่ได้
ตายแล้ว
มาละ
อยู่ในควันไม่รู้อะไรกลมๆไม่รู้ใช้ เฮียแม่ง
กลมๆแม่งคือ
เฮียน้อยหนา
ตายด้วยแฟรงค์แกเนตว่ะ
ใช่
อะไร มาแล้วเว้ยชักขึ้นรถถัง
บอกเลยในที่สุดก็มีเกาะ
เอ้า ไปอยู่กับใครไม่รู้หรอก
บอกแล้วรถทุ่มเกาะพวกมึงรอดแน่
เออ ไปจุดซีแบงค์จุดซี
ซ้อมยิงซ้อมยิง
เฮ้ย
เอียงเอียง
แบงค์แบงค์แบงค์จะ
เดิม
รถเอียง
คว่ำ
รถเอียงไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันซ่อมได้มันซ่อมได้ แต่กด
ซ่อมยังไงก่อน
เลขสามไม่ได้ว่ะ เดี๋ยวต้องไปจุดซ่อมไหมอ่ะเพราะมันกด ปกติมันกดเลข 3ได้อ่ะ
มัน
เฮ้ยได้เห็นแล้วเห็นแล้ว
ต้องหาจุดซ่อมกันเหรอ
ควันออกเลย
ยิง
ตายสามตัวรวดเฮ้ยข้างหน้าข้างหน้า
เฮ้ยยิงเลยเว้ยยิงเลยเว้ย ฟูลลี่วัดปฐพีเดือด
เฮ้ยฟูลี่วัดปัตตภีเดือดนะเดือดไหมล่ะ
The Fully
ล้อเล่น
กูกำลังเป็นในพระเอกอยู่ กูสู้ได้หมดอะแบงค์อ๋อกูอยู่ด้านหลังแบงค์กูอยู่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
หายละ
อู้เรียบร้อย
โอ้ย
โดนเปิดฝาเลยกู
เรียบร้อย
ฟูลี่ไปไรเหี้ย หมอมาชุบอยู่ด้วย กูเก็บเลย
ได้อีกรอบนะได้อีกรอบ
อุ้ยอุ้ย
ได้รอบเหรอเครื่องบินแบงค์
นี่ทางนี้โอ้
ไม่
โหเช็คเต็มเลย ดีนะ
อ๋อ
พี่ไม่โดนว้าพี่โดนยิงแทนโอ้
เรียบร้อย
ข้างหน้าใช้ ยิงมัน
เดี๋ยวรถมันล่วงมาแล้วว่ะ
โดนยิงไป
อ้า
เปิดฝา
โดนแง้ม ไปเลยไปเลยไปเลยมันขับรถไป
ได้ มันต้องล่อมันต้องมีหลายๆคันมันต้องล่อ
มันต้องวันนี้เรามัน
แจ็คลง
เจอกันด้วย
เป็นอะไร ต้องล่อเป็น
อะไรไปอะไรไปอะไรมันใช้ทรัพยากรกูไปละแท็กขึ้นแล้ว
ไอ้เหี้ย ตามแผนเลย
ไปครับ
เฮ้ยรถคันนั้นมันหลบไม่ได้รถคันนั้นอ่ะ
นี่คัน
คันนี้
เนี่ย
นี้ดีกว่าคล่องตัว
มันเร็วคันนี้เร็วคล่องตัว
คันนี้แหละ เร็วคันนี้มันเร็วแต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 ว เพลงโคตรจังโก้เลย แตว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 
โอ้โห
แตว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 
เฮ้ยอะไร
เอ้ยเลย
เฮ้ยแย่แล้วแม่ง
โย
แย่แล้ว
หัวใจจะวายแน่นอนหัวใจวายขึ้นไม่ได้ลงก่อนลงก่อน3วิ
ขึ้นไม่ได้
ไปละ
2วิ1วิ
ไม่
โอ้ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
มาทำอะไรเนี่ย